ดิฉันช,ชื่อเด็กกีบพิติณาโนเทมประเจอมาจากโรงเรียนสุลลภคองเด็กมานะราชบารุงสำนักงานเขตคองสวมาผู้เข้าประกวดขับร้องเพลงพระราะชนิพนเพลงยามเย็นค่ะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ